ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
ตำนานคาดไม่ถึง ของสถานที่เที่ยวสุดฮิตในเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมพื้นเมืองหลากหลาย และประเพณีท้องถิ่น ที่สะท้อนให้เห็นถึงเสน่ห์มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาปัตยกรรม ศิลปวัฒนธรรมที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหลายครั้งที่เรามีโอกาสได้ไปเยือนสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจของเชียงใหม่ พร้อมกับการได้ฟังตำนานเล่าขานของสถานที่นั้นๆ วันนี้ย้อนอดีตเล่า ตำนานคาดไม่ถึง ของสถานที่เที่ยวสุดฮิตในเชียงใหม่ จะมีที่ไหนบ้าง ตามมาฟังกันเลยครับ เจดีย์ขาว เจดีย์ขาว หรือเจดีย์กิ่ว ตั้งอยู่ใจกลางถนน ปัจจุบันเป็นวงเวียนให้รถวนรอบ อยู่บริเวณหัวมุมถนนข้างเทศบาลนครเชียงใหม่ ใกล้กับสถานกงสุลอเมริกา ส่วนอีกฝั่งติดแม่น้ำปิง ซึ่งเป็นแม่น้ำสาย เจดีย์ขาวหรือที่ชาวล้านนาเรียกว่าเจดีย์กิ่ว ซึ่งสาเหตุที่เรียกว่าเจดีย์กิ่วนั้น มาจากชั้นตรงกลางของเจดีย์จะมีลักษณะ คอดเข้าไปเป็นกิ่ว กิ่วที่แปลว่าคอดมาก เล็กตอนกลาง ตามตำนานเล่าประวัติของเจดีย์ขาวไว้ว่า ในสมัยโบราณ พม่ายกกองทัพมาประชิดเมืองเชียงใหม่ เพื่อต้องการยึดเมืองเชียงใหม่ ได้ท้าพนันดำน้ำแข่งกันระหว่างไทยกับพม่า เพราะพม่าเชื่อว่าคนเชียงใหม่ ไม่มีใคร ดำน้ำเก่ง เนื่องจากเชียงใหม่ อยู่ในภูมิประเทศที่ดอน คนเชียงใหม่จึงไม่ค่อยชำนาญเรื่องทางน้ำ โดยการแข่งดำน้ำ มีเมืองเชียงใหม่เป็นเดิมพัน หากใครขึ้นจากน้ำแม่ปิงก่อนเป็นฝ่ายแพ้ หากไทยแพ้พม่า จะยึดเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองขึ้น หากไทยชนะพม่า จะยกทัพกลับ พม่าให้ไทยประกาศหาคนเชียงใหม่ที่ดำน้ำเก่งมาแข่งกับพม่า โดยให้หาคนมาแข่งขันภายใน3 วัน เจ้าเมืองเชียงใหม่จึงได้ประกาศรับสมัครหาคนเป็นตัวแทน มาแข่งขันกับฝ่ายข้าศึก เมื่อครบ3 วัน ก็ยังไม่มีใครอาสา ในที่สุดเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็เห็นทีว่า จะต้องเสียเมืองให้แก่พม่า แต่พอดีได้มีชายคนหนึ่งรู้ข่าว ชายคนนั้นชื่อปู่เปียง จึงรับอาสาประลองดำน้ำครั้งสำคัญ ทั้งที่ดำน้ำไม่เก่งเลย เมื่อถึงเวลาแข่งขัน บริเวณริมแม่น้ำปิง ตัวแทนทั้งสองฝ่ายต่างก็ดำลงไปในน้ำพร้อมกัน ปรากฏว่าตัวแทนฝ่ายข้าศึกโผล่ขึ้นมาก่อน จึงถือว่าแพ้ ก็ได้ยกกองทัพกลับไป ฝ่ายปู่เปียง ดำน้ำเป็นเวลานาน ก็ไม่โผล่ขึ้นมาสักที ท่านเจ้าเมืองจึงให้คนดำลงไปดู ปรากฏว่าปู่เปียง ใช้ผ้าขาวม้าผูกตนเองติดกับเสาหลักใต้น้ำถึงแก่ความตาย เจ้าเมืองเชียงใหม่ จึงได้สร้างเจดีย์ขาวขึ้นบริเวณริมแม่น้ำปิง เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความดีของปู่เปียง ที่สละชีวิตตนเองเพื่อปกป้องบ้านเมืองเอาไว้ ในปัจจุบันหากเรามองเจดีย์ขาว แค่เพียงผิวเผิน อาจจะเป็นเจดีย์ขาวขนาดย่อม ที่เป็นเหมือนวงเวียนตรงกลางถนน ซึ่งเจดีย์ขาว มีลักษณะคล้ายเจดีย์สามเหลี่ยมทรงกลม กว้าง 6 เมตร สูง 8 เมตร องค์สถูปโบกปูน ไม่มีลวดลายประดับแต่อย่างใด แม้จะตั้งอยู่ในบริเวณที่มีการจราจรหนาแน่น แต่ก็ไม่มีใครกล้าย้ายเจดีย์นี้ จึงนับว่าได้เรื่องราวของเจดีย์ขาว มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง และเจดีย์ขาวแห่งนี้ ได้ซ่อนเรื่องราวประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ ให้ได้จดจำว่าครั้งหนึ่ง เคยมีชายผู้หนึ่ง เป็นวีรบุรุษกล้าหาญ ยอมสละชีพเพื่อบ้านเกิดเมืองนอน ด้วยความรักชาติอย่างภาคภูมิใจ เจดีย์ขาวจึงเป็นอนุสรณ์แห่งความดี ที่ปรากฏให้เราเห็นจนถึงปัจจุบัน